สวัสดีค่ะ บ้านสวนหอมดินจังหวัดอ่างทองค่ะ พิกัดหน้าวัดงิ้วรายนะคะ วันนี้พามาดูตู้บอนตู้นี้นะคะ ที่สวนจะมีอะไรบ้างสำหรับตู้นี้ก็จะเป็นไม้ที่เป็นไม้ผ่านะคะ ท่านใดสนใจสามารถจะมารับราคาส่งที่สวนได้เลยนะคะ ไม้กำลังสวยเลยนะคะ อย่างตัวอย่างต้นนี้จะเป็นพญามนเป็นไม้ผ่านะคะพญามนตอนโตนี้เขาจะสวยมากเลยนะคะ เป็นไม้เก่าเป็นบอนเก่าพญามน มีจำนวนนะคะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่จะมารับไปขายต่อเนี่ย เข้ามาที่สวนได้เลย เรามีราคาพิเศษให้ หรือผู้ที่สนใจเลี้ยงบอนไว้ ดูเล่นหรือเก็บบอนเก่าบอน รุ่นใหม่มีนะคะ บอนเก่าอย่างต้นนี้ก็จะเป็น ในจันหนวดเขี้ยวนะคะ นี่นะคะในจันหนวดเขี้ยว กำลังกำลังสวยเลยค่ะเป็นไม้ผ่า อย่างต้นนี้เป็น น่าจะเป็นเจ้าสัวนะคะ คือที่ผ่าชิ้นบางชิ้นบางบางชิ้นเนี่ยเราต้องรอดูเขาโตอีกนิดนึง ว่าว่าใช่เขาไหม อย่างตรงนี้จะต้นนี้ก็เป็น เป็นเท้าลำไพ เพราะตอนผ่าใส่กล่องแล้วก็ ใส่ไว้รวมๆแล้วก็ แล้วก็ค่อยมาแยกปลูกลงกระถางนะคะ ต้นนี้ร่ำรวยนะคะ กัดสีสวยมากเลยค่ะ ส่วนสามกระถางนี่ สีมาแจ่มๆเลยนะคะ ว่าไงคะ ว่าไงคะลูก <laughs> อย่างอันนี้เป็น
ไม่ใช่ข้าวเหนียวบาง
เจ้าสัวนะคะดูสีเขาสิคะ สวยมากเลยค่ะ เพชรเจ็ดสี ต้นนี้เป็นพรเจ้าสัวนะคะ
ป้าออน ป้าออน
เพราะออนถ่ายวิดีโออยู่
ทำไมว่า ชิงชันมันไปไหน
นี่นะคะก็ จะมีหลากหลายชนิดอยู่มีบันดาลทรัพย์นะคะ มีบันดาลทรัพย์ มี พญามน มีพรเจ้าสัว มีในจันหนวดเขี้ยว มีในจันหนวดเขี้ยว ต้นแดงๆต้นนี้เป็นเท้ามหาพลนะคะ เท้ามหาพล พวกนี้ก็น่าจะเป็น เอ่อ ไม่ก้าวทับก็ไม่ก้าวทับไม่ด่าง เนี่ยค่ะ เท้าลำไพ เจ้าจักรพรรดิ ส่วนตรงนี้จะเป็น บางใหญ่ นี่ก็น่าจะเป็นเท้าลำไพนะคะ ส่วนตรงนี้จะเป็นลูกไม้